สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอนอีกแล้วนะคะ ในวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 ค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆเตรียมกิจกรรมเสริมประสบการณ์ขึ้นมา เรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมตัวเด็กค่ะ หนังสือเรียนแบบฝึกหัดภาษาไทยค่ะ และก็ใบงานศิลปะนะคะ วันนี้เราจะทำอยู่ทั้งหมด 3 วิชาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1คะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 8 นะคะ หน้านี้ค่ะ เราสร้างบ้านในรูปภาพเป็นรูปบ้านใช่ไหมคะ เราจะมาเรียนในการส่วนประกอบของบ้านนะคะที่มีความสำคัญ เรามาดูก่อนหลังคา หลังคามีไว้สำหรับทำอะไรคะ ไว้กันแดดกันลมใช่ไหมคะ ต่อไปประตู นี่คือประตู ประตูมีไว้สำหรับเข้าออกบ้าน ต่อไปนะคะ หน้าต่าง นี่ไงหน้าต่าง หน้าต่างเราก็จะต้องเปิดรับอะไรคะ รับแสงแดด รับลม เอาไว้ระบายอากาศในบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านของใครที่มี2ชั้น ก็จะต้องมีอะไรอีกคะ บันไดที่มีไว้สำหรับขึ้นลงนะคะ แต่ถ้าใครเป็นบ้านปูนชั้นเดียวก็จะไม่มีบันไดนะคะ เราสนทนาเกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้านเสร็จแล้ว เขาให้นักเรียนลากเส้นต่อจุดตัวเลขจากเลข1ถึงเลข5แล้วระบายสีรูปภาพให้สวยงาม เลข1ถึงเลข5เด็กๆก็ลากไปเลย1ถึง2แล้วก็2ถึง3 3ถึง4 4ถึง5มันก็จะเป็นรูปหลังคาที่สมบูรณ์แล้ว หลังจากนั้นเด็กๆก็นำสีนะคะ มาระบายสีรูปภาพบ้านให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะเด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1คะต่อจากกิจกรรมเสริมประสบการณ์เสร็จแล้วให้นักเรียนนำหนังสือเรียนภาษาไทยขึ้นมานะคะ เล่มนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า12นะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้ค่ะ เอ๊ะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ย ในรูปภาพจะมีอะไรคะ มีต้นไม้แล้วก็จะมีนก กับลูกนก ซึ่งยังมีไข่อยู่เลยเห็นไหมคะอยู่บนต้นไม้ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นตัวอะไรคะ สุนัขใช่ไหมคะ ในรูปภาพ จะเป็นเส้นอะไรเอ่ยเส้นปะแบบเฉียงขึ้นไปแบบนี้ตามลูกศรเลยนะคะ เด็กๆก็เขียนไปเลย เอ๊สงสัยเจ้าสุนัขตัวนี้ มันกำลังมองดูอะไรคะลูก มองเห็นไข่นกใช่ไหมคะ แล้วมันก็ทำอะไรคะเอาลิ้นเลียแสดงว่ามันอยากกินไข่นกมันก็เลยมองขึ้นไปบนต้นไม้ต้นนี้ มันก็จะเลยกลายจะเป็น รอยปะแบบนี้ค่ะ เส้นเฉียงขึ้นไป เด็กๆทำให้ครบเลยนะคะ ลองไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและชั้นอนุบาล1ทุกคนนะคะวันนี้ใบงานศิลปะเขาให้นักเรียนระบายสีรูปภาพ และนำกระดาษทิชชู่มาติดเป็นผ้าปิดจมูก นี่คือแบบนี้ค่ะลูก เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสี นี่คุณครูก็ระบายสีมาให้แล้ว เด็กๆระบายสีตามจินตนาการให้สวยงามเลยนะคะ ระบายสีก่อน เมื่อระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำกระดาษทิชชู่ที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆในถุงแล้วนะคะแบบนี้นะคะ หยิบออกมา1แผ่นเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆพับลงไปเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ หากาวมาด้วยนะคะลูกนี่คือกาว ใช้กาวนิดหน่อย เด็กๆก็ทากาวลงไปที่กระดาษทิชชู่นะคะ เมื่อพับแล้วเราก็เอามาติดตรงนี้เลยที่จมูก เวลาจามเวลาไอ ก็ใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยนะคะป้องกันเชื้อโรคค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทากาวเยอะค่ะลูก แน่มันก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้ากระดาษทิชชู่ยาวเกินไปขอผู้ปกครองตัดให้ได้นะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนชื่อผลงานตัวเองลงมาตรงนี้ด้วยนะคะลูก ใครทำเสร็จแล้ว ส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ